สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้เรามาอยู่กับชาวสวนครับ อันนี้ชาวสวนกล้วยครับ ก็คือใช้ New Holland ครับ เอ๊ะข้างหลังจะเป็นอะไรเนาะข้างหลังจะเป็นริปเปอร์ครับระเบิดดินดานโซนนี้มีแต่ดินลูกรังนะ TD 50 TD 5.110 ครับ ตู้แอร์ครับเย็นฉ่ำโอ้ดูครับริปเปอร์สามปากเอ้ยไม่ใช่สามดิหนึ่งสองสี่ครับนี่นะครับเขาเรียกว่าระเบิดดินครับ ก่อนจะไถน่าจะระเบิดก่อนแล้วก็มาไถครับใหญ่มากคันนี้ใส่เกียร์ถอยเลยครับริปเปอร์เขาเรียกว่าริปเปอร์ระเบิดดินดานครับอ้าวจบแล้วบ่ตามไป <laughs> ไม่รู้เขาจะไปไถตรงไหนต่อครับพี่มันยังเหลือตรงไหนยังไม่รู้เฉพาะหางก็หนักพอแรงแล้วครับเดี๋ยวมาดูความลึกของเขานะที่เขาเจาะครับลึกมากครับเกือบมิดเลยนี่ครับแบบนี้ระเบิดก่อนระเบิดดินก่อนแล้วค่อยไถครับ BM การเกษตรความลึกอยู่ที่ประมาณ 40 เซนครับพูดถึงความแรงของเขานี่สุดยอดนะอันนี้ <laughs> เขาปลูกกล้วยครับแล้วก็โละนี่ครับน่าจะเป็นกล้วยไข่ แรงเขาจะไม่มีตกเลยนะ ขนาดเขาลาก ริปเปอร์สี่ตัวครับ แบบ ลงเกือบมิด ไม่มีตกครับ ไปได้เรื่อยๆ 110 ครับ สมบูรณ์แทรกเตอร์ นิวฮอลแลนด์ครับ โอ้ ใหญ่มากครับ ตู้แอร์ แอร์เย็นฉ่ำ ดูครับ ดูร่องของเขาที่เขาขุดนะ ค่อนข้างจะลึกครับ ระเบิดดิน ริปเปอร์ระเบิดดิน <laughs> ระเบิดเสร็จก็น่าจะไถนะ เพราะว่า ทำให้ดินมันร่วนกันครับ แข็งแรงมาก เอาไปฝั่งโน้นแล้วครับ เอาสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ